นี่คือการตัดแว่น Progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตร เป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
จากคลิปหุ้นดีงบลง เอ๊ย โทษ งบดีหุ้นลง งบแย่หุ้นขึ้น ทำไม เขาถามว่ารบกวนสอบถามครับ
ครับ
ถ้าอยากจะเก็บงบเองหุ้นสักหนึ่งตัวเพื่อจะประเมินมูลค่าและดูผลงานของหุ้น
ครับ
ควรบันทึกข้อมูลอะไรบ้างในงบการเงินครับ และควรใช้งบเฉพาะหรืองบรวมครับผม
โอ้
และเมื่อบันทึกแล้วเราต้องวิเคราะห์อย่างไร นอกจาก นอกเหนือ นอกเหนือจากดูแค่ว่าสามารถทำกำไรโตได้ รายได้ส่วนไหนสำคัญ และรักษาต้นทุนได้ หนี้สินเพิ่มลด ขอบคุณครับ
อืม โอ้โฮ ถามน่าสนใจมากนะ
นี่
คำถามน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า การบันทึกงบนะครับเบิร์ตนะ เพื่อ เพื่อจะเหมือนใช้ valuation นะครับนะ จริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนนะครับเบิร์ตว่างบการเงินเนี่ยนะครับ เนี่ยน้องถามมาตรงประเด็นมาก ๆ เลยนะ งบการเงินนะครับ หลาย ๆ มือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดข้อนี้เยอะมากเบิร์ต พลาดข้อนี้เยอะมาก
อืม
คือมือใหม่เนี่ยชอบดูสิ่งที่เกิด เกิดขึ้นมาแล้ว ฟังดี ๆ นะ มือใหม่เนี่ยชอบที่จะดูงบการเงินในอดีตว่า โอ้ ในอดีตเนี่ยงบการเงินเติบโตดีจังเลย อา
เออ
แล้วก็ assume ไปเอง เดาไปเองว่า เฮ้ย เนี่ย สรุปไปเองว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตนะ มันน่าจะเติบโตแบบที่ผ่านมานั่นแหละ
อืม
เห็นเปล่า อาเหมือนกับอารมณ์แบบนี้
ครับ
อารมณ์นะ พี่เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ เหมือนเราขับรถอยู่นะ เรากำลังขับรถไปเที่ยวอยู่นะครับ
อืม
เราขับรถอยู่เนี่ย แต่เราไม่ได้มองกระจกข้างหน้ารถเลยเบิร์ต
อืม
เราไม่ได้มองกระจกหน้ารถ เรามองแต่กระจกส่องหลัง แล้วปรากฏว่าไอ้กระจกส่องหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะ โอ้ เรามองแต่กระจกส่องหลังนะ แล้วปรากฏว่าไอ้ ส ทางที่ผ่า ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นทางตรงมาตลอดทางเลยเบิร์ต
อืม
อา แล้วเราก็เหยียบ ร้อยยี่สิบ แล้วมองแต่กระจกส่องหลัง เก็ตเปล่า พี่ถามต่อว่าเบิร์ตพอเดาออกได้ไหมว่าในอนาคตเนี่ยไอ้รถเราเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะขับไปยังไงบ้าง
เออ มัน แหกโค้งชน
หนึ่ง แหกโค้ง สอง อาจจะชนคันหน้าก็ได้ นี่รถ นี่รถเขาขับช้าหรือสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้จริงไหม ถูกต้องไหมครับ เห็นภาพไหมว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วเนี่ย ขนาดขับรถนะ เราหัวใจหลักเราต้องมองที่ windscreen หรือว่ากระจกหน้ารถ ไม่ใช่กระจกส่องหลัง เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด
อืม
ล สำหรับมือใหม่หลาย ๆ คนมาก ๆ ว่า ว่าเนี่ยเราแบบเราอยากบันทึกงบเพื่อจะ เพื่อจะ เอ่อ valuation ในอนาคต พี่ว่ามัน มัน มัน มันดูย้อนแย้ง มันดูขัดแย้งกันนะ ลองนึกเพี้ย
อืม
ภาพดูว่า เราอะกำลังจะบอกว่า เรากำลังจะดูกระจกส่องหลังว่าทางที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มันคดเคี้ยวขนาดไหน ปรากฏว่า อ๋อ ทางมันตรงเลย เพื่ออะไร เพื่อจะมอง เพื่อจะ forecast ไปข้างหน้า เพื่อจะคาดการณ์ไปข้างหน้าว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยทางจะตรงด้วย
ครับ
ใช่หรือไม่ No ครับ มันอาจจะหักศอกทันทีเลยก็ได้จริงเปล่า ถูกต้องไหม
อืม
คือถนนมันอาจจะ predict ไม่ได้ขนาดนั้นนะเบิร์ต ดังนั้น key point ข้อนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า การบันทึกงบการเงินเนี่ย จริง ๆ แล้วจุดประสงค์เพื่ออะไร
อืม
นี่ Key Point คือข้อนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกต่อว่าสำคัญตรงไหนบ้างนะอ่ะโอเค Key Point นะครับนะ
อืม
พี่เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าส่วนตัวพี่เองนะเบิร์ตนะ พี่อ่ะบันทึกงบการเงินย้อนหลังเนี่ยสิบห้าปีอย่างน้อย
อืม
สิบห้าปีอย่างน้อย เนี่ยมือใหม่จะไม่ค่อยเข้าใจ แล้วดูนานๆทำไม ในเมื่ออุ้ยสิบห้าปีสิบปีที่แล้วกับสามปีที่แล้วเนี่ย สถานการณ์มันคนละเรื่องกันแล้ว อ่า นี่ไง
อืม
เพราะจุดประสงค์ในการใช้งานเราไม่เหมือนกันไงนึกออกไหมจุดประสงค์ของมือใหม่คือใช้เพื่อจะแบบเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะโต
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อนาคตก็โตประมาณนี้เนี่ย คุณเลยพลาด คุณเลยแบบว่าสุดลงทุนแล้วไม่ค่อย
อืม
success นะ แต่ในขณะที่นักลงทุนมือเก่าๆเนี่ยเวลาดูงบยาวๆเนี่ยดูเพื่ออะไร ดูเพื่อศึกษาธุรกิจต่างหากเบิร์ตให้มันรอบด้านมากขึ้นว่า เอ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมานะ มันมีปัจจัยอะไรบ้าง factor อะไรบ้างที่มาส่งผลกระทบต่องบการเงินของธุรกิจในอดีตนึกออกไหม
อืม อืม
อ่า ทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีนะนึกออกไหมเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจธุรกิจเนี่ยภาพรวมหรือว่าทุกรอบด้านมากขึ้นนึกออกไหม
อืม อืม
ทีนี้จะเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเคสชาลีมังเกอร์ชาลีมังเกอร์เนี่ยถือว่าเป็นแบบคู่หู
อืม
buddy ของวอร์เรนบัฟเฟตเลยนะครับนะ
อืม
ชาลีมังเกอร์นะครับจะอ่านงบการเงินย้อนหลังนะครับอย่างน้อยสามสิบปีเสมอ
โอ้โฮ โหดจริงเออ
นี่ให้เห็นภาพนะว่า
<chuckles>
<coughs> คือถ้าเรามองย้อนกลับไปย้อนไปสามสิบปีที่แล้วอ่ะแน่นอนเบิร์ตปริมาณรถก็ยังไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ปริมาณ อี วี ก็ อี วี ยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหไฟฟ้าบางที่ยังเข้าไม่ถึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคือคือมันคนละมันคนละเอ่อ ecosystem เลยอ่ะแต่ว่าทำไมถามว่าทำไมชาลีมังเกอร์ถึงยังดูย้อนหลังสามสิบปีเพราะว่าเขาอยากเข้าใจธุรกิจนี้ลึกจริงๆนึกออกไหม
อืม อืม
เออนะให้เข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์ในการอ่านงบในการบันทึกงบเนี่ยไม่ใช่เพื่อจะ forecast แบบนั้น
อืม
อ่านี่บอกไว้ก่อนแต่ข้อสองถามว่าจุดไหนสำคัญหรือว่าจุดไหนที่มีจุดไหนไหมที่สามารถ forecast อนาคตได้บ้างคร่าวๆเป็นไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยมือใหม่ไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยนะใช้คำนี้เลยนะมือใหม่ชอบดูงบกำไรขาดทุนเพื่อ
อืม
forecast ซึ่งไม่มีประโยชน์เลยพี่ถามว่าปีที่แล้วขายได้พันล้านปีนี้ <coughs> พี่จะขายได้พันหนึ่งพันสองจริงเหรอไม่ชัวร์
อืม
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปีนี้ใช่ไหมว่าสถานการณ์ปีนี้เออมันมีลมหนุนอะไรบ้างมันมีลมต้านอะไรบ้างถูกต้องไหมครับ
อืม
อ่าไม่เกี่ยวกับปีที่แล้วเลยเบิร์ตแต่สิ่งที่สามารถ
อืม
forecast ได้จริงๆอยู่ในงบดุลครับอยู่ในงบดุลงบดุลเนี่ยนะบอกทั้งความเสี่ยงและโอกาสเช่นเช่นสมมุติธุรกิจนี้นะทีนี้เมื่อกี้น้องถามว่าเฮ้ยบรรทัดไหนที่มันสำคัญอ่าพี่บอกแบบนี้ครับเบิร์ตว่ามันไม่มีอะไรตายตัวแต่ละธุรกิจเนี่ยใช้ความสำคัญในการสร้างรายได้ไม่เหมือนกันเช่น
อืม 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 เออ อืม
บางบริษัทเนี่ยยกอย่างเช่นเซเว่นแล้วกันนะให้เห็นเข้าใจง่ายๆเห็นภาพนะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยยอดขายจะเติบโตได้อะมันมาจากอะไรเบิร์ตพี่เบิร์ตคิดว่าหลักๆคืออะไร
ขยายสาขากับ
ถูกต้องดีมาก
เพิ่มยอดต่อสาขา
มันต้องมีสาขา เออ มันต้องขยายสาขาใช่ไหม เพื่อให้แบบสาขาเขาเนี่ยนะ
อืม
เข้าไปยังแหล่งชุมชนเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นจริงไหม ยอดขายเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสเติบโตขึ้นถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมอา
อืมอืม
แสดงว่า เฮ้ย ต้องลงทุนนี่ใช่เปล่า ลงทุนสร้างสาขา เอ่อ เอาสินค้ามาลงนู่นนี่นั่นโน่น แสดงว่าหัวใจของเซเว่นคืออะไร การขยายสาขา ซึ่งสาขาเนี่ยนะ มันจะไปอยู่ในงบดุลครับ บรรทัดที่เขียนว่า พี พี อี หรือว่าที่ดินอาคารและอุปกรณ์ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราสามารถ
เออ
predict ได้เบิร์ตว่า เฮ้ย หรืออย่าง Home Pro อย่างเงี้ย ก็มีสาขาใหญ่ๆเหมือนกันใช่ไหมครับ เบิร์ตเชื่อไหม ตัวเลขนี้นะ พี่เล่าให้ฟังแชร์นะครับ น้องสามารถไปดูงบย้อนหลังได้เลยนะครับ Home Pro นะครับ ย้อนหลัง สิบหก ปีที่ผ่านมา นะ ฟังตามพี่นะ แปด ปีแรก พี่แบ่งเป็นสองแปด งบ
อืม
การเงินของ Home Pro นะ แบ่งเป็น สิบหก ปีนะ แปด ปีแรกคือ
อืม
แปด ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบหก โอเคป่ะ อ่า แปด ปีที่สอง คือ สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสี่ โอเคไหม สองแปด แปด ปีแรกนะครับ พี พี อี ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะครับ เพิ่มขึ้นเนี่ย สามสี่ เท่า
อืม
ที่ดินอาคารและอุปกรณ์เพิ่มขึ้น สามสี่ เท่า แต่ แปด ปีหลังครับ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ไม่เพิ่มเลยครับ เห็นไหม เห็นไหมว่างบดุลเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
forecast projection อนาคตได้ด้วย งบดุลอ่า
อืม
มาดูรายได้ต่อ
อืม
ราย พอ พี พี อี เพิ่ม รายได้เพิ่มไหม พอสาขาเพิ่ม
อืม
รายได้เพิ่มไหม ถูกต้องเลยเบิร์ต แปด ปีแรก Home Pro รายได้โต สามสี่ เท่า
อืม
สอดคล้องกับ พี พี อี เลย เห็นภาพไหม อ่าแสดงว่าหัวใจในการสร้างรายได้ในอนาคตของ
อืม
Home Pro คือที่ดินอาคารและอุปกรณ์ คือสาขานั่นเอง อ่า
อา
แต่ แปด ปีหลังครับ เชื่อไหม
<clears throat>
แปด ปีแรกรายได้ Home Pro โต สามสี่ เท่านะ
เออ
แปด ปีหลัง แปด ปีหลังนะ รายได้ Home Pro โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม รวมกัน แปด ปี
รวมกัน แปด ปีถูกต้อง โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหม อย่างเงี้ย เป็นต้น อ่า อย่างเงี้ย ในงบดุลเนี่ยจะมีบางบรรทัดที่มันสำคัญมากๆ หรืออย่างตอน เอ่อ งบ เจ เคเอ็น
เฮ้ยแล้วแปด
อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี่เขาไม่ขยายสาขาเลยเหรอ?
ขยายแต่น้อยเบิร์ต ทีนี้แล้วถ้าเราเข้าใจลึกๆมากขึ้นเนี่ยเบิร์ต ใน พี พี อี เนี่ยนะ มันคือค่าเสื่อม เอ้ย มันคือทรัพย์สินที่เป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ซึ่งพวกนี้มันมีค่าเสื่อมเป็นหลัก ซึ่งนั่นแปลว่าสมมุติก่อน
อ๋อ มีหายไปด้วยใช่ไหม?
สมมุติถ้าบริษัทเนี่ยไม่ขยายสาขาเลยเนี่ย มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
อา
จากการตัดค่าเสื่อมออก อา แต่ว่าเขาขยายเหมือนกัน แต่ว่าขยายไม่เยอะ จนทำให้สาขาใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มัน <coughs> ไม่เพิ่มมากพอที่ทำให้
ชดเชยกับค่าเสื่อม อืม
เออ ไม่ทำให้ ให้ ให้ พี พี อี เนี่ย มัน มัน มันเพิ่มขึ้นได้ มันเพิ่มน้อยกว่าค่าเสื่อมนั่นเอง ถูกต้อง อืม
อืมอืม
ก็คือ
โอเค
ถ้าพอ พอไปดูจำนวนสาขานะเบิร์ต ก็เห็นตัวเลขชัดเลยเบิร์ตว่าก่อนที่จะ แปด ปีแรกอะครับ แปด ปีแรกเนี่ยขย ขยายสาขาปีละ สี่ถึงห้า สาขา แปดปีแรกนะ
อืม
ขยาย สี่ถึงห้า สาขา มันก็เยอะนะ แต่หลังจากแปด
อืม
ปีที่สองเนี่ย ขยายปีละ หนึ่งถึงสอง สาขา เห็นไหม เห็นภาพไหม
อืม
อ่า มันลดลงไปด้วย เห็นไหม เออ ประมาณนี้ อืม นะครับ เนี่ยก็ อันนี้คือจุดเด่น
อืม
เอ้ย หมายว่าจุดสำคัญของแต่ละบริษัทเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลย อย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าพูดถึงเรื่องรายได้หรืออะไรเงี้ย จริงๆเราบอกเลยว่ารายได้ในงบกำไรขาดทุนนะครับ รายได้และกำไรในงบกำไรขาดทุนเนี่ย เป็นเพียงผลลัพธ์
เออ
เราต้องดูเหตุ เหตุอะอยู่ในงบดุล ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเบิร์ต บะ เพิ่งจะมีประชุมของประชุมประจำปีของ Berkshire Hathaway ซึ่งบัฟเฟตต์เนี่ยก็ยังเพิ่งจะพูดประเด็นนี้พอดีเลยเบิร์ตว่าเขาเนี่ยเวลาดูงบการเงินนะ
อืม
เขาจะให้เวลากับงบดุลมากที่สุด
เออ
อืม อืม
เออ พูดถึงทำไมเราไม่ทำคลิปเกี่ยวกับ Warren Buffett นะเนี่ย Tribute คุณปู่
<chuckles>
<chuckles>
ได้เลยครับ ได้เลยครับนะเดี๋ยวอนาคต
เออ เออ ๆ เพราะว่าเกษียณเนี่ยยังไม่ได้เอา
คือถ้ามุมมองส่วนตัว
เอาประเด็นมาคุยกันเลยว่าแบบ เออ ไอ้ที่เขาเหมือน
ตั้ง ซี อีโอใหม่ใช่ไหม?
เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ ๆ เหมือน เหมือนพูดหรือให้แง่คิดอะไรทิ้งทวนอะ
อือๆ
เออ ๆ ผมว่าน่าเอามา
ใช่ ๆ
ตีแผ่กันนะ
ครับ ๆ ได้ครับ
เออๆอ่าถ้าถ้างั้นประเด็นเรื่องงบเนี่ย
เดี๋ยวทำการบ้านก่อน
ก็คือสรุป หนึ่ง คือ ดูอนาคตมากกว่าดูอดีต
ใช่ ใช่
ซึ่งจะดูได้เนี่ยก็ต้องหา หาข้อมูลจากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเขาว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้
อืม ใช่
ส่งผลลัพธ์ต่อ ยอดขายกำไร หรือความเสี่ยงอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ อีกอันหนึ่งคือมันต้องดูเป็นธุรกิจแล้วว่าไอ้ปัจจัยที่ทำให้เขาโตอะ
อืม
มันต้องดูส่วนไหนของงบ ซึ่ง
ใช่
อย่าง อย่างถ้าเท่าที่ผมจำได้ อย่างสมมุติว่าพวก Non-Bank เนี่ย พี่ก็จะชอบดูไอ้พวกไอ้
ครับ
เอ็นพี
ลูกหนี้
แอล สถานะ หนึ่ง สอง
อืม ใช่
อะไรอย่างงี้ด้วยใช่เปล่า
ถูกต้อง
ว่ามัน
ลูกหนี้สินเชื่อ ใช่
เออ มีแนวโน้มจะแย่ลง
ใช่ ถูกต้องเพราะ
อืม
ส หลาย ๆ คนเนี่ย มือใหม่จะไปดูที่ เอ็น พี แอล ที่มันเป็นผล ผลลัพธ์อีกแล้ว มันเป็นผลลัพธ์อีกแล้ว แต่เวลาเราวิเคราะห์เราต้องดูที่สาเหตุเบิร์ต
เออ
ไม่ได้ดูที่ผลลัพธ์ อา ซึ่งสาเหตุของ
อืม
เอ็น พี แอล เนี่ย มันมาจาก stage สอง ที่ลูกค้าเนี่ยเริ่มผิดนัดแล้ว แต่ไอ้ตรงเริ่มเนี่ยนะ
อืม
มันยังไม่โชว์เป็น เอ็น พี แอล นะ เออ มันยังนะ
อืม
มันแค่เตรียมเฉยๆ เตรียมเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยลองคิดภาพตามดูว่ามันเหมือนน้ำตกอะ มันมี stage หนึ่ง คือลูกค้าปกติ stage สองคือลูกค้าเนี่ยเริ่มผิดนัดแล้ว
อืม
เกิน เกิน หนึ่ง เดือนแล้ว แต่ยังไม่เกิน สาม เดือน อาก็เลยยังไม่เป็น
เออ
เอ็น พี แอล แต่ stage สาม นี่คือ เอ็น พี แอล เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อา ซึ่ง อี stage สาม เนี่ยมันคือผลลัพธ์แล้ว แต่จริงๆมันมาจากไหน
เออ
มันมาจากเหตุที่ stage ที่สองไงเบิร์ต
อืม
ถูกต้องไหม ว่าแบบเนี่ยถ้า stage ที่สองนะ จู่ๆนะ stage ที่สองบวมขึ้น อย่างนี้
อืม
แน่นอน แน่นอนเลย stage ที่สามเนี่ยเสี่ยงสูงแล้ว ที่มันจะแบบไหลจากสองมาสามเยอะขึ้นจริงป่ะ อ่า
ใช่ ๆ
เวลาดูต้องดู stage สอง หรืออย่างลูกหนี้การค้า อ่ะ เมื่อกี้ลูกหนี้ ลูกหนี้สินเชื่อ มาดูลูกหนี้การค้าบ้าง ลูกหนี้การค้าเนี่ยก็มีชั้นเหมือนกันเบิร์ต ก็มีชั้นเหมือนกัน ยกอย่างขออนุญาต ขออนุญาตยกอย่างนะ อย่าง เจ เค เอ็น อย่างเงี้ย เจ เค เอ็น เนี่ยเขามีลูกหนี้การค้า
อืม
สองพันกว่าล้าน
อืม
สองพัน กว่าล้าน
อืม
แล้วลูกหนี้เขาอะมันไหลลงมาเรื่อยๆเหมือนน้ำตกเลยเบิร์ต อันนี้จะมีหลายชั้นมากๆ จะมีตั้งแต่ลูกหนี้ปกติยังไม่ผิดนัดชำระเลย
อืม
สอง ลูกหนี้ที่ผิดนัดชำระแล้ว แต่ยังไม่เกิน สาม เดือน
อืม
สาม เกิน สาม เดือนแล้วเบิร์ต แต่ยังไม่เกิน หก เดือน
อืม
สี่ เกิน หก เดือน แต่ยังไม่เกิน หนึ่ง ปี ห้าเกินหนึ่งปีขึ้นไป
อืม
เห็นไหม มันมีทั้งหมด ห้า ชั้นเบิร์ต เป็นน้ำตก ห้า ชั้นนึกออกปะ อ่า น้ำตก ห้าชั้น
อืม
ปรากฏลูกหนี้ของการค้าของ เจ เค นะ ไหลลงมาแบบไหลเหมือนน้ำตกอะเบิร์ต ไหลแบบไม่มีอะไรกั้น
<chuckles>
จนกระทั่งแบบมาถึงเกินหนึ่งปี แล้วปรากฏว่าบริษัทเนี่ยยังไม่ตั้งสำรองด้วย อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นความเสี่ยงสุดๆเลยว่าเดี๋ยวไตรมาสหน้าเนี่ยนะ โอ้โห มันต้องตั้งสำรองมหาศาลแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ยมันเห็นมาทุกไตรมาสอะเบิร์ต
อืม
นี่เหมือนที่พี่ไล่มาให้ฟังเนี่ย มันเห็นต่อเนื่องมาสี่ไตรมาสแล้วอย่างน้อย
อืม
ก่อนหน้าที่แบบงบจะระเบิดอะนะ
อืม
มันเห็นล่วงหน้ามาสี่ไตรมาสแล้วหนึ่งปีเต็มแล้วอะ ดังนั้นคำถามคือเราถ้าเราเห็นตัวเลขพวกนี้
อืม
เราดูตัวเลขพวกนี้ เนี่ยคือ นี่คือความสำคัญที่เราต้องดูงบต่างหาก ไม่ใช่ไปดูแบบรายได้กำไรมันจะโต
อือ ๆ ๆ
ไม่ใช่ เราดูเพื่อมองหาว่าเราจะเจ๊งหรือเปล่า นึกออกไหม
อืม
ถ้าเราดูตัวเลขพวกนี้เราจะโดนไหมคำถาม ไม่มีทาง
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่ลงทุนเป็นจริงๆ ดูงบเป็นจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่มีใครโดนกับดักพวกนี้ เบิร์ต
อืม
ไม่มี
อืม
<clears throat> คนที่โดนนี่ก็จะมีแบบไม่กี่กลุ่มหรอกใช่ไหม อันหนึ่งโอเคแหละ มือใหม่เข้าใจได้นะ แมงเม่า โลภเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนก็แบบอาจจะโลภจนแบบมีเหมือนกันนะ
อืม
คนเก่งๆที่โดนก็มีเหมือนกันเบิร์ต แต่ แต่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ ไม่ได้ดูตัว ไม่ได้ดูงบละเอียดแน่นอน อืม
อืม
ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ว่าการดูงบการเงินมัน <coughs> มันลึกกว่าที่การจะแบบมาบันทึกเพื่อจะ forecast รายได้กำไรอะ รายได้กำไรจริงๆแล้วเนี่ย พี่สามารถนะ สามารถเลยนะ สามารถโยนงบการเงินนะเบิร์ตในอดีตนะทิ้งให้หมดเลย แต่สามารถ forecast อนาคตได้
อืม
อ่า นะครับ เพราะข้อมูลในอนาคตมัน มันไม่ได้อยู่ในงบในอดีตอะเบิร์ต มันไม่ได้อยู่ในนั้นอะ เออ มันอยู่ใน off day เบิร์ต มันอยู่ในแผนของผู้บริหารใช่ไหมเบิร์ต ว่าแผนเขาคืออะไร
อา
อ่า เขาจะทำอะไร เขาจะทำให้รายได้มันเติบโตเท่าไหร่ เอ๊ะ แล้วเขาจะควบคุมต้นทุนยังไง
อืม
ควบคุมอัตรากำไรขั้นต้นยังไง ควบคุม selling แล้วควบคุมรายจ่าย selling expense admin expense ยังไง นึกออกไหม มันอยู่ในอนาคต
อืม
ไม่อยู่ในอดีต อืม
อะ ทีนี้ถาม ถามทิ้งท้าย เดี๋ยวไปคำถามอื่นแล้ว
ครับ
ควรใช้งบเฉพาะหรืองบรวมครับผม?
เออ ลืมประเด็นนี้ งบเฉพาะกับงบรวมเนี่ยนะครับ นี่บอกเพื่อนๆนิดสั้นๆนิดนึงนะว่างบรวมเนี่ยคืองบที่เขาจะรวมบริษัทย่อยบริษัทลูกเนี่ยเข้ามารวมไว้ทั้งหมดเลย เช่น แม่มีเงินสดร้อยล้าน ลูกบริษัทย่อยนะมีเงินสดสิบล้าน
เออ
ก็จะเอามารวมเป็นร้อยสิบล้านในงบรวม โอเคปะ แต่งบเฉพาะเนี่ยจะแสดงเฉพาะทรัพย์สินของแม่เท่านั้นก็คือหนึ่งร้อยล้าน โอเคไหม อ่า ทีนี้
อืม
จุดประสงค์หรือเวลาที่เราจะวิเคราะห์งบเฉพาะหรือว่างบงบรวมเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทเหมือนกันเบิร์ตว่า หนึ่ง บริษัทลูกเนี่ย significant กับแม่ขนาดไหน อ่าแล้วก็แม่น่ะถือลูกเยอะขนาดไหน
อืม
เช่นนะถือแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะ พี่ว่าดูงบรวมไปเถอะ นึกออกไหม อ่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยการดูงบเฉพาะกับงบรวมเนี่ยมันคนละจุดประสงค์กันเบิร์ต
อืม
งบรวมเนี่ยเอาไว้วิเคราะห์ภาพรวมของธุรกิจเขา
อืม
อ่าภาพรวมของธุรกิจในเครือเขาหมดทั้งทั้งหมดเลย แต่งบเฉพาะเนี่ยจะเอาไว้ดูแยกกัน ในกรณีที่ เอ้ย งบรวมเนี่ยมันออกสมมตินะ มันดูออกมาไม่ดีเลย สมมตินะ งบรวมเนี่ยดูออกมาไม่ดีเลยนะ
อืม
คือรวมลูกมาแล้วดูไม่ดี แต่ปรากฏว่าพอไปดูงบเฉพาะปุ๊บ เฮ้ย แต่บริษัทแม่ทำดีมาก อ่า อย่างเงี้ย
อืม
เราจะแยกแยะออกใช่ไหมเบิร์ตว่า เอ๊ะ อ๋อ ไอ้ที่ไม่ดีมันไม่ดีจากใคร ไม่ดีจากลูกหรือไม่ดีจากแม่ ไม่ดีจากลูก อ่าเห็นภาพไหมเงี้ย
อืม
ก็หลักๆเนี่ย คือเราก็ดูทั้งสองงบเบิร์ต อ่า มันไม่เราไม่ได้เลือกงบใดงบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้างบรวมอ่ะมันปกติ เช่น เอ่อ มันทำได้ตามเป้าทุกอย่าง หรือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่พี่ก็อาจจะอาจจะไม่ค่อยดูงบเฉพาะมากนะ ถ้างบมันดูปกติทุกบรรทัดนะ
อืม
ทุกบรรทัดเลยนะ อ่า แต่ <coughs> ถ้าเราเริ่มเห็นบางบรรทัดมันผิดปกติอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มมาดูงบเฉพาะ อ่า มันเป็นเหมือนเป็นการเจาะอะ เจาะรายละเอียดอะ เออ นึกออกไหมว่า เอ๊ะ งบเฉพาะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เหมือนอย่าง
อืม
ซี พี โอ นะ ซี พี โอ เนี่ย ตอนที่ซื้อ Lotus เข้ามา อ่า ให้เล่าให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟัง case study นะครับ ปกติเนี่ย ซี พี โอ เนี่ย งบมัน smooth มากเบิร์ต อย่างเงี้ย พูดตรงๆนะ ยอมรับเลยว่า พี่ก็ไม่ค่อยดูงบเฉพาะเท่าไหร่ แต่ แต่
อืม
ไม่ได้ดู แต่ว่าบันทึกงบเฉพาะตลอดนะ เรียกว่าไม่ค่อยดูดูปะวะ
อือๆ
ไม่ดูแต่ว่าเรา
<chuckles>
เรา เราไม่อยากพลาด เข้าใจปะ เราก็จะบันทึกตลอดว่างบเฉพาะเนี่ยเฉพาะเซเว่นอย่างเดียวเลยนะ
อา
มันยอดขายเป็นยังไงบ้าง อ่า เติบโตยังไงบ้างเนี่ย
อืม
บันทึกตลอด บันทึกแยกตลอด แต่ว่าพอวันดีคืนดีเนี่ย ปรากฏว่าพอ เอ่อ ซี พี โอ เนี่ยไป acquire Lotus เข้ามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับนะ พอ ac เอ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มั้งประมาณนี้นะครับนะ พอ acquire Lotus เข้ามาแล้วเนี่ยนะ ปรากฏว่า เอ่อ งบของ ซี พี โอ เลยเนี่ย มัน มัน soft ลง มัน drop ลง อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยเราเห็นภาพรวม เราไม่รู้เบิร์ต เราด่วนสรุปเองไม่ได้ว่า อ๋อ เนี่ยเพราะ Lotus แน่นอนเลย ไม่จริง นึกออกไหมแล้วด่วนสรุปไม่ได้
อืม
อ่ะ ก็ต้องไป find fact เนี่ยว่า เอ้ย แล้วดูงบเฉพาะซิ
อืม
อ่า เห็นไหมว่า เอ้ย ปรากฏจริงเลย เหมือนที่ ที่เราคิดอะใช่เลยว่า งบเฉพาะของเซเว่นนะ โตระเบิดระเบ้อ โตต่อเนื่องมาก โตแบบไม่มีอะไรกั้น แต่งบกำไรที่มันย่อลงเพราะ
อืม
Lotus มันขาดทุน อ่า อย่างเงี้ย
อืม
อ่า เห็นภาพป่ะ หลังโควิดใหม่ๆ เอ่ย สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นเงี้ย เราก็รู้ชัดเจนเลย ดังนั้นเวลาวิเคราะห์งบ ซี พี โอ เนี่ย พี่จะทำข้อมูลเนี่ยทั้งเซเว่น แมคโคร โลตัส แยกกันเลย ประมาณนี้
โอเค อะ ถ้างั้น ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ